สมาคมและชมรมม้งแห่งประเทศไทย ชาวม้ง สิบแปด ตระกูลแซ่ เข้าร่วมประชุมภาครัฐ จับมือแก้ไขปัญหายาเสพติด และการจัดการทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่โรงเรียนรวมไทยพัฒนา สอง ตำบลรวมไทยพัฒนา อำเภอพบพระ จังหวัดตาก พลโทธนาจารุวัฒน์ แม่ทัพน้อยที่ สาม เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเครือข่ายสิ่งแวดล้อมม้ง ครั้งที่ ยี่สิบสามทับสองห้าห้าเก้า โดยมีพันเอกเทิดศักดิ์งามสนอง รองผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวร พันเอกกิติพงษ์ชื่นใจชน ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สิบสี่ นายประสงค์ล่าอ่อน นายอำเภอพบพระ หัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับ และสมาคมม้งแห่งประเทศไทย ชมรมม้งแห่งประเทศไทย และชาวม้ง สิบแปด ตระกูลแซ่กว่า สามร้อย คน เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียง การประชุมในครั้งนี้สืบเนื่องจากที่ผ่านมาสถานการณ์ยาเสพติดทรัพยากรธรรมชาติในประเทศไทย เกิดปัญหาโดยเฉพาะปัญหายาเสพติดที่มีพี่น้องม้งบางคนเข้าไปเกี่ยวข้อง ส่งผลให้ภาพพจน์ของม้งในประเทศไทยได้รับความเสียหาย นอกจากนี้ม้งส่วนมากอาศัยทำกินอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ไม่มีเอกสารสิทธิ์ การใช้ชีวิตจึงส่งผลกระทบต่อป่าและสิ่งแวดล้อมในบางพื้นที่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ชมรมม้งในประเทศไทยตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว หากคนม้งยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง รักษาจารีตประเพณีที่ดีงามอย่างเหนียวแน่น อาจจะไม่เกิดปัญหาดังกล่าว ชมรมม้งในประเทศไทย จึงจัดโครงการสร้างจิตสำนึกเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด และทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม และปัญหาสังคมม้งอย่างยั่งยืน พลโทธนาจารุวัฒน์กล่าวว่า ปัญหายาเสพติดและสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือ ซึ่งเป็นพื้นที่ต้นน้ำลำธาร และมีพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์มาก วันนี้เป็นความร่วมมือกันระหว่างศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดชายแดนภาคเหนือ กับพี่น้องม้ง สิบแปด ตระกูลแซ่ เพื่อหาทางช่วยกันแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดสิ้นไป คงต้องใช้เวลาบ้าง และทุกคนต้องให้ความร่วมมือกันที่จะแก้ปัญหา รวมทั้งพื้นที่การทำกิน เราก็จะพยายามแก้ไข แต่ต้องใช้เวลา
ครับ เนื่องจากว่าปัญหายาเสพติดและสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศไทยเรานะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือซึ่งเป็นต้นน้ำลำธารแล้วก็มีพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เยอะ วันนี้เราก็ เป็นความร่วมมือกันระหว่างทางในส่วนของ ศูนย์ปฏิบัติการ ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดชายแดนภาคเหนือกับพี่น้องม้งสิบแปดตระกูลแซ่เพื่อมาหาทางที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดสิ้นไปนะครับ ก็คงต้องใช้ระยะเวลานิดนึงแล้วก็ทุกท่านนี่ก็ให้ความร่วมมือกันที่จะแก้ไขปัญหานี้นะครับ รวมทั้งพื้นที่ทำกินต่างๆพวกนี้เราก็จะพยายามแก้ไขในทุกมาตรการ แล้วก็เราได้รับความร่วมมือหวังว่าในเร็วๆนี้ครับเราพยายามจะแก้ไขให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ